สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับดวง 1 นาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับคลิปนี้เป็นดวงรายสัปดาห์นะครับ ประจำวันที่ 1 ถึง 7 ตุลาคม เริ่มต้นเดือนใหม่เลยนะครับว่าเดือนตุลาคมเริ่มต้นเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างจะเฮงจะปังทำอะไรจะราบรื่นจะสำเร็จไหม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card ด้วยนะครับ คลิปนี้จะเป็นของชาววันอังคาร และชาววันพุธกลางวันนะ ชาวอังคารและชาวพุธกลางวันตั้งจิตไปพร้อมๆกันสำหรับชาววันอังคารนะครับ เรามาเริ่มกันดูกันเลยว่าสัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้าง ชาววันอังคารสัปดาห์นี้ อ่ะ อุปสรรคเยอะทำอะไรก็เหนื่อยหน่อย เหนื่อยใจอึดอัดใจ หรืออึดอัดใจมากๆ ระวังโรคหัวใจเกี่ยวกับเรื่องโรคเลือดหรือความดันก็เกิดขึ้นได้ รวมทั้งถ้ามีความรักก็รักซ้อนรักสามเศร้า หรือมีคนเข้ามาอีกก็จะเกิดขึ้นได้ หรือถ้าคนเป็นคนโสดให้ระวังคนที่เข้ามานะครับ อาจจะมีเจ้าของแล้วก็เกิดขึ้นได้ หรือเป็นพ่อม่ายก็ได้นะ แล้วก็คิดเรื่องการเงินการลงทุนหรือกู้หนี้ยืมสินหรือหาเงินอะไรบางอย่างในสัปดาห์นี้ รวมทั้งการจะเก็บเงินหรือทำอะไรบางอย่าง มีโครงการที่จะเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่การเดินทาง หรือทำอะไรใหม่ๆก็เกิดขึ้นได้ และที่สำคัญจะมีข่าวดีอย่างแน่นอนชาววันอังคาร แล้วก็สำเร็จด้วยทำอะไรก็ค่อนข้างราบรื่นและมีเกณฑ์ถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะครับ มีเกณฑ์ถูกหวยถูกลอตเตอรี่หรือได้เงินก้อนหรือได้อะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับชาววันอังคาร ทีนี้เรามาดูว่าชาวพุธกลางวันจะเป็นยังไงบ้าง พุธกลางวัน ชาววันพุธกลางวันนะครับผม ชาวพุธกลางวันช่วงนี้มีเรื่องลังเลใจ ลังเลใจจะเลือกซ้ายหรือเลือกขวาดีไปต่อหรือพอแค่นี้ ใช้คำนี้เลย แล้วก็ห้อยหัวคิดยิ่งคิดก็ไม่ยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มเหมือนโดนเอาเปรียบโดนโกงอะไรบางอย่าง ช่วงนี้เหมือนมีเรื่องเขาเรียกว่าอะไร อึดอัดใจหนักใจรักซ้อนก็คล้ายๆกันกับชาววันอังคารเหมือนกัน มีความเจ้าชู้กุ้มกิ่มและมีเรื่องบางเรื่องแล้วรู้สึกว่ามันช้าเหลือเกินนะครับช้ามากๆ และมีเกณฑ์การเดินทางไม่ค่อยอยู่นิ่งกับที่ต้องไปอะไรบางอย่างนะครับผมแล้วก็ไพ่ใบนี้ The Chariot ความหมายคือเกี่ยวกับเรื่องคำว่าต่างประเทศต่างชาติ หรือต้องทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคำว่าการเดินทางหรือพบปะชาวต่างชาติก็เกิดขึ้นได้ และรวมทั้ง Three of Pentacles ความหมายคือ ทำงานออกมาทำเขาเรียกว่าทำอะไรออกมาได้ค่อนข้างดีและเป็นที่ยอมรับอย่างแน่นอน ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับชาวพุธกลางวัน